สวัสดีค่ะ เทปนี้นะคะเราก็จะมาฝึกกล้ามเนื้อแกนกลางลำตัวนะคะแล้วก็เป็นเรื่องของหน้าท้องของเราด้วยนะคะอุ๋มก็จะขอให้เน้นในเรื่องของฟอร์มเป็นหลักนะคะโอเคเราจะมาเริ่มกันเลยค่ะเพราะว่ามันไม่ยาวมากนะคะวันนี้เราจะเริ่มจากการทำ plank นะคะ โอเค แต่เป็น plank บนข้อศอกของเรานะคะวางข้อศอกของเรานะคะให้อยู่ใต้หัวไหล่นะคะปึ๊บ engage tricep ให้ผมไว้นิดนึงด้วยนะคะดันขาทั้งสองข้างของเรานะคะเหยียดขาทั้งสองข้างของเราออกไปขาให้กว้างมากกว่าความกว้างของสะโพกนะคะตั้งจมูกเท้าไว้นะคะ จากตรงนี้ปุ๊บ engage แกนกลางลำตัวให้อุ่มนะคะ เราจะ twist กันก่อนนะคะ twist ที่สะโพกเนาะ หายใจเข้านะคะเก็บหน้าท้องไว้นะคะส้นเท้าดันไปด้านหลังค่ะหายใจออกเราจะบิด20 ครั้งค่ะ ตอนนี้อุ้มรู้สึกว่าท้องช่วงล่างกำลังทำงานอยู่นะคะ6ช่วงหน้าท้องที่ติดกับซี่โครงอุ้มก็จะต้องทำงานเก็บไว้ตลอดนะคะเพื่อไม่ให้ซี่โครงมันซิงค์นะคะ แล้วก็ไม่โก่งขึ้นมาแบบนี้นะคะ อีกหนึ่งรอบค่ะ9 8หายใจสำคัญมากค่ะ6อย่ากลั้นหายใจค่ะ3 2 1 0และ กลับมา off floor ค่ะ เราจะกลับมานะคะ ที่ bridging position นะคะ bridging ของวันนี้นะคะเราจะไม่ได้เป็น articulate spine นะคะไม่ได้ลอกขึ้นนะคะแต่เป็นการยกสะโพกขึ้นเลยทีเดียวนะคะ set up ท่าสำคัญมากเหมือนกันค่ะวางเท้าของเราให้อยู่ใต้หัวเข่านะคะ เชิงกรานของเราเป็น neutral นะคะน้ำหนักของซี่โครงจมลงไปกับเสื่อไหปลาร้าของเรากว้าง engage tricep ของเราเล็กน้อยนะคะ โอเค จากตรงนี้นะคะ หายใจเข้าเก็บท้องไว้นิดนึงค่ะ หายใจออกค่ะเราจะยกสะโพกของเราขึ้นมาเลยนะคะ และ dip ลงค่ะฮัลโหลลูซี่3 2มันเที่ยงแล้วไงคะเขาก็เลยจะมาทานข้าวค่ะ1เตรียมตัวนะคะ inhale exhale ค่ะ left ก้นและแฮมทำงานนะคะ3 2คอบ่าไหล่ไม่ไปเกร็งค่ะ1และวางลงปึ๊บ อีก2รอบนะคะ inhale หายใจเข้าไปทางชายโครงด้านหลัง หายใจออกค่ะกิ่วเอว ยก นะคะ3ก้นและแฮมทำงานค่ะ2 1อีก1ครั้งค่ะ คอบ่าไหล่ไม่เกร็งนะคะ 3 2 สะโพกสองข้างสูงเท่ากัน 1 และ วางสะโพกลงนะคะ จากนั้นเอามือ support ไว้ที่ท้ายทอยของเรา นะคะ ข้อศอกนะคะ เรายังเห็นข้อศอกอยู่ที่ปลายตานะคะ เราจะ รักษาหลังให้เป็น neutral ซี่โครงไม่พ็อปนะคะตะกี้อุ๋มรู้สึกตัวเองอุ๋มก็จะเก็บกลับมานิดนึง จัดสรรร่างกายของเรานะคะ จัดระเบียบ หายใจออกค่ะ ย้ายสายตามองที่หัวเข่ายกตัวเองขึ้นมานะคะ ใช้ท้องตอนบนจากนั้น ลอยขาทั้งสองข้างเป็น table top ทั้งที่ยังเป็น neutral อยู่นะคะ ใครปวดหลังนะคะทำหลัง imprint ไว้ เหยียด 1 2 3 5 6 สะโพกนิ่ง 7 8 9 10 อย่างที่ผมบอกนะว่าวันนี้มันจะเป็นแอปนะคะ บิดต่อ criss cross 2 ท้องตอนบนนะคะ เป็นการช่วยบิด ท้องตอนล่างนะคะ ช่วย control ความนิ่งของเชิงกรานและหลังล่างค่ะ ยิ้มไว้ค่ะ 7 9 ครั้งสุดท้าย 10 head down ลงไปนะคะ วางขาทั้งสองข้างลง ต่อไปนะคะ หลังเป็น neutral spine ลอยขาขวาเป็น table top ขาซ้ายตามมา cross leg ให้อุ๋มนะคะ เราจะ reverse crunch ฝึกกันที่ท้องล่างแล้วนะคะ ตอนนี้ท้องล่างนะคะ เป็นการทำงานให้ท้องล่างช่วยในการยกสะโพกนะคะ ไหปลาร้าของเรานะคะ จมติดเบาะไว้นิดหนึ่งนะคะ tricep engage เบาๆ หายใจเข้าเก็บท้องค่ะ ทางชายโครงหายใจออกค่ะ imprint แล้วลอกก้นของเราขึ้น 1 แล้วค่อยๆลงค่ะ คอบ่าไหล่อย่าไปเกร็งมากนะคะ อุ๋มก็ต้องคอยเตือนตัวเอง 2 รักษาความห่างระหว่างหน้าขากับหน้าท้องไว้ 3 นะคะ ลงทีละข้อ 4 ขึ้นมาถึงแค่หลังล่างนะคะ เอ้ย ถึงแค่หลังกลาง อีก 3 ครั้ง ว้าว ร้อนแล้วดี 2 ใครทำได้จริงๆต่อไปเนี่ยเราก็ทำเป็น roll over นะคะ อีกนิดนึงค่ะ ต่อไปเราจะนอนหงายไว้นะคะ หาตำแหน่ง เชิงกรานที่เป็นแบบ neutral ให้อุ่มนะคะ มีช่องว่างที่หลังล่างนิดนึงเท่าลูกองุ่นนะคะ อุ่มก็จะย้ำบ่อยๆ โอเค หน้าอกจมไว้ ลอยขาทั้งสองข้างขึ้นเป็น table top นะคะ เหยียดขาของเราขึ้นค่ะ ทีนี้เราเหมือนเราเดินกลางอากาศเนอะ เราจะเดินขาเข้ามาหาตัวก่อนนะคะ 1 ขาขวา 2 3 4 แล้วเดินลงค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะในขณะที่เราทำ ช่วงท้องของเรานะคะต้อง control ให้นิ่งช่วงเชิงกรานของเราควรจะต้องนิ่งนะคะ ซี่โครงของเราไม่ควรพับขึ้นจากพื้นคอบ่าไหล่ของเราไม่เป็นอย่างนี้นะคะ เนี่ยกล้ามเนื้อตรงนี้ค่ะจะช่วยในการ control ยก อีก2รอบค่ะ และอีก1รอบค่ะ สายตามองบนเพดานห้องไว้นะคะ กลับมาตรงกลางค่ะ วางขาลงนะคะ และต่อไปนะคะ เราจะทำท่าไซด์นะคะฝึกที่กล้ามเนื้อท้องด้านข้างกันบ้างนะ ผมจะนั่งวางขาซ้อนขานะคะ โอเคฟึบจากตรงนี้นะคะผมจะเอามือนะคะอยู่ด้านหน้าสะโพกเล็กน้อยนะเดี๋ยวจะมีการเหยียดขาด้วยนะคะ โอเค หายใจเข้านะคะทางจมูก พักนิดนึง <laughs> หายใจออกค่ะเราจะยกสะโพกของเราขึ้นนะคะ ขึ้นมาฟึบ และยกขาบนไปพร้อมกันนะคะ1ค่ะช้อนจากชายโครงค่ะปีกช็อต ยก2นะคะดูตัวด้วยนิดนึงนะคะเราจะอยู่ใน side plank 3 4 5อีก3ครั้งค่ะ ก้นด้านล่างนะคะใช้ในการทำงานด้วยในการดันสะโพกอีกนะคะและ อีก1ทีค่ะ โหค้างไว้นะคะเราจะ circle ค่ะ5 4หมุนในเบ้าสะโพก3 2 1และ reverse ค่ะ2 1งอหัวเข่าพักตัวเองกลับมาค่ะ ถ้าวันนี้นะคะ ก็จะ ผมจะใช้พวก chest lift ใช้อะไรทุกอย่างนะคะดังนั้นนะคะถ้าใครรู้สึกว่าฝึกแล้วเจ็บหรือว่ายังไงเนี่ยลองกลับไปดูในส่วนของ principle หรือว่าดูในส่วนของ tutorial ได้นะคะว่าเพราะอะไรแล้วเราควรต้องจัดวางร่างกายยังไง นะคะ โอเคพร้อมนะคะ บ่าไม่เป็นแบบนี้ถ่ายมานะคะเราจะช้อนสะโพกของเราขึ้นนะคะ in และ ยกนะคะ1ขึ้น ขอปึ๊บถ่าย2ค่ะ3 4 Lift 8จากตรงนี้นะคะแต่เดินมือมานิดนึงนะคะเราจะหมุนขาค่ะ5 4 circle 3 2 1เมื่อยนิดนึงค่ะ4 3 2 1และวางขาลงค่ะและเราจะนอนคว่ำนะคะเป็นท่าฝึกหลังของเรานะคะ ในขณะที่เราฝึกหลังตรงนี้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันก็ช่วยเป็นการปรับ posture ของเราจากที่ตะกี้เราฝึกมีการห่อไหล่หรือมีการโค้งลำตัวมาด้านหน้าด้วยนะคะ เอามือของเรานะคะไว้ที่หน้าผากของเราแบบนี้นะคะ จากตรงนี้นะคะไหล่ของเราไม่ห่อหมุนหัวไหล่ของเราไปทางด้านหลังค่ะ engage ท้องของเราไว้นะคะขาแยกเท่าความกว้างของสะโพกนะคะ หายใจเข้าเก็บท้องไว้นิดนึงหายใจออกค่ะเราจะค่อยๆยกลำตัวของเราขึ้น ช่วงบน นะคะ หูยาวค่ะคอยาวไว้ค่ะดึงหูมาให้ไกลจากไหล่จากนั้นเราจะ engage ก้นกับแฮมนะคะในการยกขา10เหมือน swimming 4 2 1และอีกหนึ่งรอบค่ะ10 9 8 7 6คิดถึงความยาวค่ะดึงหูให้ไกลจากไหล่บ่าไม่เกร็งนิดหนึ่งนะคะใช้หลังในการยก2 1วางลง วางลง Chest stretch นะคะ โค้งช่วงบริเวณหลังล่างของเราอะค่ะ converse กับ นะคะใครมีเวลานะคะก็เดินมือออกไปด้านข้างนิดนึงนะคะ ยืดด้านข้างได้แบบนี้นะคะ อีกหนึ่งฝั่งค่ะ ค่ะก็เป็นการออกกำลังกายที่ท้องนะคะแล้วก็ใช้แกนกลางลำตัวมัดลึกนะคะเอาแบบไวๆนะแต่ก็พยายามดูฟอร์มกันให้ถูกนะคะ โอเคค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ